ท่านผู้นี้คืออาจารย์โยดาค่ะ ในเรื่อง Star Wars นะคะ เป็น Jedi Master ค่ะ เป็นอาจารย์ของพระเอกของเรานะคะ คือว่าคือคุณลุคสกายวอล์กเกอร์นั่นเอง อาจารย์โยดาพูดคำคำหนึ่งซึ่งแบบคำคำนี้เนี่ย เป็นแบบเป็นคำที่ดีมาก เป็นประโยคที่ดีมาก ที่เอวาอยากจะบอกในวันนี้ คำที่สองคำที่สองนะคะ ที่ไม่ควรพูดในการสร้างลูกให้เป็นเลิศเนี่ย คือคำคำนี้ค่ะ จะพยายาม จะพยายาม โยดาพูดว่าอะไรคะ โยดาบอกว่าทำหรือไม่ทำ ตัดสินใจดิ ทำหรือไม่ทำ ไม่มีคำว่าจะพยายาม ไม่มีค่ะ เดี๋ยววายกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ยกตัวอย่าง คุณไปสั่งอาหารที่ร้านวันนี้ วันนี้ไปรับประทานอาหารนอกบ้านเนาะ เราไปรับประทานอาหารนอกบ้าน แล้วก็เราก็นั่งที่โต๊ะอาหารค่ะ เปิดเมนูไม่ต้องเปิดก็ได้ สั่งอาหารแบบธรรมดาสามัญเลย ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว แบบแบบข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวที่ไข่แดงไม่สุก <laughs> เมนูแบบมาตรฐานเลย มีทุกร้านนะ เออ นั่งปุ๊บ พนักงานก็เดินมารับออเดอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็สั่งเลยว่า ขอข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวไม่สุกจานนึงค่ะ พนักงานหันมาตอบกับคุณว่า จะพยายามค่ะ เราก็จะต้องหันไปมองเลยใช่ไหม เราก็ต้องอารมณ์ขึ้นแล้ว เราก็ต้องอารมณ์ขึ้นแล้ว แล้วก็หันไปมองพนักงานว่า คืออะไรอะคะ ร้านคุณทำได้ไหมคะ ร้านคุณทำเมนูนี้ได้ไหม ทำได้หรือทำไม่ได้คะ คืออะไรจะพยายามอะถ้าทำไม่ได้จะได้ไปกินที่อื่น ใช่ไหมเราก็ต้องมีอารมณ์และอารมณ์ขึ้นแล้ว แต่พนักงานเขาจะไม่พูดกับคุณอย่างนั้นหรอกค่ะ พนักงานจะไม่บอกคุณว่าจะพยายามค่ะ เขาจะหันมามองหน้าคุณด้วยรอยยิ้ม แล้วก็บอกว่าค่ะ แล้วก็เดินออกไป เพื่อไปส่งออเดอร์เข้าครัว แล้วก็อีก สิบถึงสิบห้า นาทีต่อมา ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวไม่สุก ก็จะเดิน เอ่อ ก็จะแบบถูกยกมาเสิร์ฟวางตรงหน้าคุณอย่างเรียบร้อย เห็นภาพไหมคะ เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ค่ะ โทรบอกแฟนให้ไปรับ วันนี้ไป อ่าสมมติไป ไปธุระที่จังหวัดภูเก็ตกันละกัน นั่งเครื่องบินไปจากดอนเมือง ไปภูเก็ตเรียบร้อยละ ทำธุระอะไรเรียบร้อยละ ตอนเย็นกำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ ประมาณสักสี่โมงเย็นกำลังจะขึ้นเครื่อง ก็โทรมาหาแฟน ฮัลโหล ฮัลโหลที่รัก ช่วยไปรับเขาหน่อยนะ วันนี้นะ ไฟเขาอะถึงดอนเมืองประมาณหกโมงเย็นนะจ๊ะ แล้วแฟนคุณตอบว่า จะพยายาม คุณคิดว่าคุณจะเห็นหน้าแฟนคุณมารับไหม <laughs> เห็นปะ จะเห็นไหมจะเจอไหม เขาจะมารับคุณไหม ถ้าเขาตอบว่าจะพยายามอะ แน่ใจได้เลย เขาไม่มาหรอก <laughs> ถูกหรือเปล่า เออ แต่แฟนคุณจะไม่พูดอย่างนั้นไง เขาจะไม่พูดอย่างนั้นหรอก เขาจะไม่พูดว่าจะพยายาม แต่เขาก็จะพูดว่า ได้ค่ะที่รัก ได้เลย เดี๋ยวผมไปรับคุณแน่นอน ผมไปรับคุณแน่นอน ทำได้หรือทำไม่ได้ ไม่มีคำว่าจะพยายาม โอเคไหมคะ แล้วมาที่เรื่องของลูกเราค่ะ คำว่าจะพยายามเนี้ยมีความสำคัญมากๆเลย เพราะมันเหมือนเป็นเหมือนกับคำสัญญา ที่เราบอกลูกว่า สมมติว่าลูกบอก คุณแม่คะ พาไปกินไอติมหน่อยได้ไหมคะ พาไปกินไอติม จะเป็นไอติมแบบไอติมอะ เออ ไอติมในห้างอะไรเงี้ย คุณแม่คะ พาไปกินไอติมได้ไหมคะ เราบอกว่าจะพยายาม ลูกเขาตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะ เออ เพราะลูกเขาลูกเขาก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าจะพยายามมีความหมายว่าอะไร ลูกเขาจะตั้งหน้าตั้งตารอแล้วค่ะ เขาคำพูดของเราเนี่ย คำที่เราบอกออกไป คำที่เราตกปากรับคำเขาไป เขาตั้งหน้าตั้งตารอเสมือนกับว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะคะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะพาเขาไป เราทำได้ เราพาเขาไปแน่นอนอยู่แล้ว โอเค แต่ถ้าเราบอกแล้วเราไม่ทำ หรือเราทำไม่ได้ หรือเราลืมอะไรก็ตาม หัวใจเขาก็ถูกทำลายไปด้วยนะคะ เอ่อ เอวาอ่านเจอจากหนังสือ The Family Wisdom ค่ะ เขาบอกว่า when you break promise you break their heart เมื่อคุณทำลายคำสัญญาที่ให้กับลูก เปรียบเสมือนกับว่าคุณกำลังทำลายหัวใจลูกลงไปด้วย ไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องบอกลูกไปเลย บอกลูกไปเลยว่าทำได้หรือทำไม่ได้ จะพยายามเนี่ยมันมีความหมายคืออะไรคะ มันมีความหมายคือจะไม่ทำ จะพยายามคือจะไม่ทำ หรือว่าจะทำไม่ได้ หรือว่าจะไม่ทำอ่ะ ไม่ทำ ไม่อยากทำหรอก ไม่อยากพาไปหรอก แต่ไม่อยากปฏิเสธ ใช่ป่ะ เวลาเราพูดว่าจะพยายามอ่ะ มันมีความหมายสามอย่างนี้ใช่หรือเปล่า นะ ดังนั้นค่ะ จะพยายามจึงมีความหมายแฝงอยู่ในนั้น คือล้มเหลวค่ะ คือไม่ได้ทำหรอก ไม่อยากทำ แต่ไม่อยากปฏิเสธ กลัวลูกเสียใจ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เพราะถ้าคุณไม่ทำเขาต้องเสียใจอยู่แล้ว <laughs> โอเคไหม แล้วการที่เรา เอ่อ การที่เราพูดคำนี้บ่อยๆเนี่ย เรากำลังฝึกนิสัยเป็นคนที่ไม่ตัดสินใจแน่วแน่นะคะ คนที่พูดคำนี้บ่อยๆ คือคนที่มีนิสัยไม่ชอบตัดสินใจ จริงๆการตัดสินใจอย่างแน่วแน่เนี่ย มันเป็นหนึ่งในกฎแห่งความสำเร็จนะ เราอยากสอนให้ลูกอ่ะ รู้จักการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไหมคะ เราอยากสอนเขาไหมคะ เราอยากให้เขาอ่ะเติบโตไปเป็นคนที่ตัดสินใจเป็น ตัดสินใจอย่างแน่วแน่เป็นไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเริ่มที่เราอะค่ะ เราต้องเป็นคนคนนั้นให้เขาเห็นค่ะ เราต้องเป็นคนคนนั้น เราต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เป็นคำพูดให้ลูกเห็นค่ะ แล้วลูกเขาจะดูเราเป็นตัวอย่าง แล้วเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่แบบที่เราอะอยากให้เขาเป็น คือเริ่มที่เราก่อน เราต้องพัฒนาตัวเองก่อน ให้เป็นผู้ใหญ่ที่เราอยากให้ลูกเป็น โอเคนะคะ